มาต่อกันที่ปฏิบัติการค้นหาเรือดำน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับเป็นเรือดำน้ำท่องเที่ยว
ค่ะ
ที่พานักท่องเที่ยวเนี่ยดำน้ำลงไปนะไปชมซากเรือไททานิค
อืม อืม
ที่อับปางก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วนี่ใช้เวลาในการเดินทางแค่ประมาณแปดชั่วโมงเท่านั้นแต่เกิดการสูญหายขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผมก็ต้องรีบตามหาต้องรีบช่วยให้เจอนะครับเพราะว่าออกซิเจนในเรือดำน้ำเนี่ยมันก็ค่อยๆลดหายลงไปเรื่อยๆคือจะเหลือออกซิเจนเนี่ยได้ประมาณเจ็ดสิบถึงเก้าสิบชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังมีความพยายามจากทั้งฝากฝั่งของสหรัฐแล้วก็แคนาดาทั้งการใช้เครื่องบินนะครับแล้วก็เรือเพื่อหาเรือดำน้ำลำนี้ให้เจอนะครับซึ่งมีข้อมูลด้วยนะครับว่ามีผู้ที่อยู่ในเรือลำนี้เนี่ยประมาณห้าคนด้วยกันหนึ่งในนั้นเป็นมหาเศรษฐีชาวอังกฤษครับ
ใช่ ค่ะ
ปฏิบัติการค้นหา ขนาดใหญ่กำลังเร่งค้นหาเรือดำน้ำที่สูญหายครับ เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณตอนกลางมหาสมุทรแอตแลนติกโดยกองทัพเรือสหรัฐและแคนาดาและหน่วยงานรัฐบาลอีกหลายหน่วยนะครับช่วยกันนะครับบริษัทเอกชน ด้านการค้นหาใน
Uh, we were notified by the operator of the submersible vessel that it was uh, overdue, and it had five uh, persons on board uh, the submersible.
ทะเลลึกก็มาร่วมด้วยในปฏิบัติ การสำคัญครั้ง นี้ โดยพลเรือจัตวาจอห์น มอร์เกอร์ ซึ่งเป็นผู้ บัญชาการเขตที่หนึ่งของยามฝั่งสหรัฐ
So we're working very
First District Commander แถลงเมื่อวานนี้นะครับ สิบเก้า มิถุนายนตามเวลาท้องถิ่นว่าเรือดำน้ำ ท่องเที่ยวที่สูญหายกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมามีออกซิเจนหายใจได้ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบหก ชั่วโมงส่วนปฏิบัติการค้นหาขณะนี้เครื่องบินสองลำเรือดำน้ำหนึ่งลำทุ่นโซน่าของสหรัฐและแคนาดากำลังค้นหาเรือดำน้ำที่สูญหายบริเวณตอนกลางของมหาสมุทรแอตแลนติกอยู่นะครับซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งเมืองเคปคอดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรโดยกำลังพยายามระบุตำแหน่งที่เรือดำน้ำสูญหายแต่ก็เตือนว่าพื้นที่ค้นหาเนี่ยเป็นพื้นที่ห่างไกลครับจึงเพิ่มความยากในการค้นหาเข้าไปอีกนะครับทั้งนี้จุดที่ซากเรือไททานิคจมอยู่เนี่ยจะอยู่ห่างจากเมืองเซนต์จอห์นรัฐนิวฟันแลนด์ของแคนาดาไปทางตอนใต้ถึงเจ็ดร้อยกิโลเมตรแต่ศูนย์ควบคุมปฏิบัติการกู้ภัยอยู่ที่เมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ของสหรัฐครับด้านบริษัททัวร์โอเชียนเกตเจ้าของเรือดำน้ำท่องเที่ยวที่สูญหายเนี่ยนะครับยืนยันว่าในเรือนี้เนี่ยมีคนอยู่ในเรือห้าคนด้วยกันครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือฮามิช ฮาร์ดิงนักธุรกิจอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้านของสหราชอาณาจักรวัย ห้าสิบแปด ปีอยู่ในเรือดำน้ำนี้ด้วย ซึ่งจากการเปิดเผยของครอบครัวฮาร์ดิงและตัวฮาร์ดิงเองก็มีการโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายน ก่อนที่จะลงเรือดำน้ำดังกล่าว เขากำลังจะลงเรือดำน้ำไปสำรวจซากเรือไททานิคโพสต์ก่อนที่เรือจะเริ่มออกสู่แอตแลนติกในวันเดียวกันนั้นค่ะซึ่งโพสต์ของฮาร์ดิงระบุด้วยว่าเรือดำน้ำจะเริ่มดำลงใต้น้ำในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน หลังจากนั้นฮาร์ดิงก็ไม่ได้โพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียอีกเลย และเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน ยามฝั่งสหรัฐแจ้งว่าเรือดำน้ำท่องเที่ยวดูซากเรือไททานิคที่ชื่อว่าเรือไททันสูญหายกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นและขาดการติดต่อกับเรืออีกลำหนึ่งที่อยู่บนผิวน้ำนะคะชื่อว่าเรือ Polar Prince ซึ่งหลังจากที่เรือดำน้ำได้ดำดิ่งลงไปสู่ใต้น้ำนาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีจะไปยังจุดที่ซากเรือไททานิคจมอยู่ ส่วนเรือบนผิวน้ำ Polar Prince ค่ะเป็นเรือนำทางที่นำเรือดำน้ำไททันไปยังจุดที่ซากเรือไททานิคจมนั่นเองค่ะ
ด้านเว็บไซต์ของบริษัท Ocean Gate เจ้าของเรือดำน้ำไททันระบุว่าไททันได้เริ่มออกเดินทางจากเมืองเซนต์จอห์นรัฐนิวฟันแลนด์ของแคนาดาเพื่อเดินทางไกลนะครับประมาณ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรไปในมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังจุดที่ซากเรือไททานิคนั้นจมอยู่ครับเรือดำน้ำไททันจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับในการดำดิ่งเป็นระยะทาง สามพันแปดร้อย เมตรเพื่อไปถึงซากเรือไททานิคแต่ถ้านับเวลาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เรือเริ่มดำน้ำไปจนถึงโผล่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด แปด ชั่วโมงครับซึ่งประเด็นสำคัญก็คือว่ามีออกซิเจนใช้ได้นาน เก้าสิบหก ชั่วโมงสำหรับลูกเรือทั้ง ห้า คนซึ่งประกอบไปด้วยนักบิน หนึ่ง คนแล้วก็ผู้โดยสาร สี่ คนนั่นเองครับ เรือดำน้ำไททันที่สูญหายเป็นเรือดำน้ำขนาดเล็กนะครับมีขนาดประมาณรถบรรทุกหนึ่งคันครับเป็นของบริษัททัวร์เอกชนที่มีชื่อว่า Ocean Gate ปกติแล้วก็จะดำน้ำโดยมีออกซิเจนสำรองกรณีฉุกเฉินนาน สี่ วัน สำหรับราคาตั๋วเรือดำน้ำเนี่ยไปชมซากไททานิคนั้นโอ้ราคานี่สูงนะคุณพลอย
ค่ะสูงมากเลย
มีราคา สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับคิดคำนวณเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยประมาณ แปดล้านเจ็ดแสน บาทสำหรับการท่องเที่ยวนาน แปด วันซึ่งก็รวมไปถึงการลงเรือดำน้ำไปดูซากเรือไททานิคด้วยที่จมอยู่ในความลึก สามพันแปดร้อย เมตรครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ